สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาตัดรีวิวป้ายนี้นะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดได้เลย กระสอบป้ายดอลลาร์นะคะ Adult Jeans เป็นรายการรวมชายหญิง รวมชายหญิงกระสอบ 100 ตัวนะคะพี่ขากระสอบ 100 ตัวบอกเลยว่าราคาถูกที่สุดในปัตตภีนะคะ เป็นราคาที่ประชดผัวนะคะ ง่ายๆเลยจบ กระสอบ 100 ตัวค่ะ ถูกมากแน่นอนนะคะ หาราคานี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว 100 ตัวตกตัวละ 17 บาทในกระสอบเท่านั้นเอง ถูกแค่ไหนพี่คิดเอานะฮ่าฮ่ามาค่ะ ขยับไปหลังอีก โอเค ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการกระสอบลูกนี้ที่รีวิวก็รีบแคปหน้าจอส่งเข้ามาได้เลยนะ หรืออยากจะได้ลูกอื่น ป้ายนี้ก็รีบแคปหน้าจอส่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่รับกระสอบที่รีวิวนะคะ ง่ายๆเลย กระสอบที่รีวิวนะคะปุ๊รวมส่งให้ลูกค้าฟรีฟรีฟรีนะคะ รวมส่งให้ลูกค้าฟรีฟรีฟรี ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนจัดส่งให้ลูกค้าฟรีแล้วลูกค้าได้ทุกตัวที่ถ่ายรีวิว โอเคค่ะ เอาตัวอื่นได้เลย กระสอบ 100 ตัวขายง่ายขายมันขายดีขายคล่องค่ะ ตกตัวละ 17 บาทในกระสอบเท่านั้นนะพี่นะ ราคาประชดผัวนะคะ ปกติแล้วกระสอบลูกนี้เนี่ยปูจะขายอยู่ประมาณลูกละ 2,500 นะคะ จัดไปค่ะ จัดให้ไม่ซีเรียสไม่คิดมากนะคะ ราคาชิวๆอุ้ยขยับมาค่ะ ขยับมาค่ะ ขยับมาค่ะ นี่นะคะ ขอโชว์ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ 17 บาทมีรีวายปาร์ตอีเทอร์อ่ะ ใครอยากได้ลูกนี้ที่รีวิวก็ทักเข้ามาได้เลย ค่าส่งไม่ต้องออกเดี๋ยวออกให้ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จะค่าส่ง 300-400 ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวออกให้ มาค่ะ มาค่ะ โชว์กันต่อนะคะ ได้ทุกตัวเลย นี่ สีสวยมาก พี่ขยับมาให้ลูกค้าดูข้างหน้าอีกหน่อย ว่ามันเข้มแล้วมันก็สวยจริงๆ ตัวนี้ผู้ชายนะ แล้วงานยังเหมือนใหม่เลย ดูสิเห็นไหมหุยเข้มมาก นี่นะคะ สวยมาก สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวจะขยับไปข้างหน้าอีกสักนิดหนึ่งแบบหนึ่งนะ นี่อุ้ยดำแบบ อ่ะ ขอใกล้ๆค่ะ ขอใกล้ๆให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ดูความดำค่ะพี่ แล้วดูตูดค่ะ พี่หมีช่วยถ่างตูดหน่อยค่ะ ตูดพี่หมีอะแหวกหน่อยค่ะ แหวกหน่อยค่ะ ต้องบอกน้องเขาหน่อยว่า โอเค นี่ความเข้มเป็นไงล่ะ ผู้หญิงนะคะ ตัวนี้ Express Jean ค่ะ มา เดี๋ยวพูดให้ดู Express Jean นะคะอ่ะพี่หมีโชว์ตัวอื่นได้เลยค่ะ นี่เห็นไหม เข้มมากพี่ เป็นไงล่ะ งานสวยนะคะ ตูดไม่บางเป้าไม่ขาดงานโอเค โอเคค่ะ นี่ของผู้ชายนะคะ ผู้ชายสไตล์ขาดเดิมๆ ขาดเดิมๆ เดี๋ยวน้องไปสัก ไม่เป็นไร <laughs> เรียบร้อยค่ะอ่ะ เราถ่ายคลิปกันไปก็มีลูกค้ามาหน้าร้านนะคะ ก็ไม่เป็นไร นี่นะ เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนี้ได้เลยจ้ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ นี่ลีนะคะ ลี17 บาทได้ลีค่ะพี่ขา มีทั้งเอวสูง เอวกลางและเอวต่ำ มีทั้งเอวสูง เอวกลางและเอวต่ำ งานแฟชั่นเดิมๆ งานผ้ายืด งานผ้าไม่ยืด นี่ทรงตัวนี้ผู้ชายนะ ทรงตัวนี้ผู้ชาย ยี่ห้ออะไรวะ ลัคกี้ ลัคกี้ค่ะ ลัคกี้กระดุมนะคะ พี่อมช่วยดูกล้องให้หน่อยได้ไหมคะ ลัคกี้กระดุมค่ะคุณพี่ นี่เป็นไงล่ะ ของผู้ชายนะคะ skinny ค่ะ สวยมากสวยมากอุ้ยสีขาวสวยมากเลยนะเป็นไงล่ะ17 บาท จัดไปราคานี้ รีวายใช่ไหมตัวนี้รีวายผู้หญิงนะรีวายผู้หญิง ตัวนี้รีวายผู้หญิง
อ่า
นี่นะคะ มีรีวายด้วย สีฟอกค่ะพี่ดูนะพี่ดูนะ ตูดเนี่ยใช้ได้นะคะ เป้ากางเกงซิปใช้ได้ ตูดพี่หมีไม่ต้องไปดู
ใหญ่
เอาตัวนี้ H&M ค่ะ H&M นะคะ H&M ค่ะ
โอเค
เห็นนะ
โฟกัสละ
ดำบะล่ะ โอเค
ก็รีไวล์ค่ะ
ตัวนี้ก็รีวายโอ๊ยเยอะแท้ว่าจะนั่งแล้วเนี่ย เดินอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้รีค่ะ
อ้าวโอ้ยตัวนี้รีแฟชั่นของผู้ชาย รีแฟชั่นของผู้ชาย นี่เป็นไง เดี๋ยวให้ชมกันเต็มๆอีกทีหนึ่ง รีแฟชั่นของผู้ชายนะ17 บาท ในกระสอบสวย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 มีทั้งทรงผู้ชายทรงผู้หญิงนะคะ พี่ลูกเดียว ขายได้ทั้งชายทั้งหญิงถูกมาก ถูกมาก ตัวนี้ก็ทรงผู้ชายนะ มีทั้งผ้ายืดผ้าไม่ยืดยีนแท้ยีนยืด ชายหญิงเดฟกระบอกเล็ก กระบอกตรง กระบอกใหญ่ ปนกันหมดงานทรงบอยงานทรงบอย งานทรงบอยค่ะ ตัวนี้งานรุ่นเก่านะคะ ผ้ายีนแท้นะ สวยค่ะสวยอ่ะลีนะคะตัวนี้ลีของผู้หญิงนะคะลีของผู้หญิงนะ ไรเดอร์ลีนะพี่ พี่ดูซะก่อน
นี่ก็รีค่ะ
อ่ะเยอะเยอะคุ้มค่ะคุ้มคุ้มคุ้ม กระสอบป้ายนี้คุ้มอ่ะ ใครเอาลูกนี้ที่รีวิวก็อย่างที่ปูบอกนะคะอย่างที่ปูบอกนะคะอยู่ไหนก็แล้วแต่เอามาอีกแล้วเหรอโอ้จะไปนั่งสักหน่อย
รีค่ะ
นี่ลีอีกแล้ว
ถอยหลังหน่อย
ลีอีกแล้ว อ่ะโชว์
รีวายด้วย
รีวายอีกแล้ว ซูเปอร์โลของผู้หญิงนะ เห็นไหม
เห็น
ของผู้หญิงนะ นี่อ่ะโชว์ให้ดูเลยลีตัวนี้ขากระบอกของผู้ชายนะคะพี่ เอาเป็นว่าไม่ต้องขายอะไรมากมายค่ะ150ก็ได้แล้วอ่ะโชว์รีวายตัวนี้ให้ลูกค้าดูที บูสคัตนะคะ พี่ก็คัดแยกขายเอาได้เลยนะเปิดกระสอบมาเนี่ยผ้ามันยับพี่ไม่ต้องตกใจนะคะ สะบัดตกใส่คนข้างๆ2-3 ทีเดี๋ยวกางเกงก็คลายตัวแล้วค่ะ นี่งานแฟชั่นงานแฟชั่นลองพี่หมีลองทาบดู เป็นไงสไตล์แฟชั่น สวย ตัวนี้ยี่ห้ออะไร Made in Mexico เลยนะเนี่ย Made in Mexico เลยเนี่ยมาไกลเลยนะ เน้นขายง่ายขายไวค่ะ เซเว่น สไตล์แฟชั่นนะคะสไตล์แฟชั่น สีเข้มๆสวยๆอ่ะตัวนี้ทรงผู้ชายค่ะพี่ขากระบอกตรงนะคะกระเป๋าหลังเท่มาก คุ้มค่าคุ้มราคานะใครอยากได้ป้ายนี้ก็เดี๋ยวให้เวลาในการแคปป้ายอีกนะคะ เดี๋ยวนับ1 ถึง 800ให้ลูกค้าได้แคปป้าย American Eagle ค่ะ โอ้โหรวมแบรนด์จริงๆค่ะ รวมแบรนด์จริงๆรวมแบรนด์รวมชายหญิงจริงๆคุ้มค่ามากเลย American Eagle ก็มานะ ทรงนี้จริงๆได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะเพราะว่ากระเป๋าหลังมันใหญ่นี่งานแฟชั่นสีฟอกๆค่ะสีฟอกๆตอนนี้ฮิตกันจังสีฟอก ฮิตมาก อันแน่แก๊ปค่ะแก๊ป แก๊ปนะคะ ดูซะก่อน ใครไม่จัดไม่ได้แล้ว กระสอบที่รีวิวรวมส่งฟรีให้ขนาดนี้ใครไม่จัดไม่ได้แล้ว ส่วนกระสอบที่รีวิวขายแล้วอย่าเสียใจนะ ไม่ต้องร้องไห้นะ ลูกอื่นยังมีนะคะ ลูกอื่นยังมีโคเนวี่ค่ะ สีขาว ขาวมากค่ะ ขาวมากเลย
อันนี้คนขี่ม้าค่ะ
<laughs> ตัวนี้เป็นงานสไตล์วินเทจนะพี่ งานสไตล์วินเทจ ผ้าบอยวินเทจ คือปุ๊กก็อยากจะทาบให้ดูนะ แต่ว่ามันก็คงจะครึ่งหนึ่งของตัวปุ๊อะเอาแค่นี้แล้วกัน สวยๆค่ะ สวยๆ สีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กากี ขี้ม้า ขี้เขียว ขี้ไก่ ใบตอง ใบเตย
ใช่ไหม <laughs>
โอ้ย ขาวสวยมาก ทรงนี้ผู้หญิงนะ นั่นนั่นนั่น โคตรเข้มอ่ะ โอเนวี่ค่ะ โอเนวี่ของผู้หญิง ให้ดูสีกันเลย ดูยี่ห้อค่ะ ดูสี ว่าเข้มแค่ไหน นะ ไซส์โดยรวมก็ตั้งแต่ 28 ถึง 38 30 32 34 เยอะหน่อย 36 38 ก็ไม่กี่ตัว ส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นไซส์ ปกติบ้านเราเนาะ standard บ้านเราตอนนี้ ไซส์เริ่มที่เท่าไหร่วะพี่หมีเอวเท่าไหร่
33ค่ะ
โอ้ยยา นี่ฝากธนาคารไว้อีกหลายหลาย
38 หรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรหลายนิ้ว
นี่ค่ะอนาคต
<laughs> นี่งานแฟชั่นนะคะ สไตล์แฟชั่นค่ะ เดิมๆค่ะเต๋อแฟชั่นเดิมๆนะมีคน ตัวนี้น่าจะสัก 38 นะ น่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดละ
น่าจะค่ะ
มีไม่กี่ตัว โอเค จริงๆแล้วจะมีลูกค้าบางคนน่ะ เวลาที่แบบซื้อไปอ่ะ เขาจะมีบางคนนะ เอาไปตัดขา ขายเป็น3ส่วนก็มีนะบางตัว ขายเป็น3ส่วนเอาไปตัดขา ก็ตัดเสร็จก็ไม่ต้องซักอะพี่สะบัดสะบัดอย่างที่บุ๊บอกอะสะบัดใส่หน้าคนข้างๆ2ทีอย่างเงี้ย เรียบร้อย เรานะเรียบร้อย
ผมเห็นนี่หว่าไปนั่งอยู่เมื่อกี้
สวยมากนะคะ
นอนก้มนอนนี่หว่า
โอเค
โอ้ยเด็ก
ไปต่อนี่ขาด
สวยตัวนี้
ไซส์ใหญ่สวยเนาะ
ออกห้องสองวัน
โอ้ สวยจริง ลูกค้าบางคนนะที่ปูเห็นนะ อย่างที่ปูบอกเลย เข้าไปตัดขาขาย3ส่วนก็มีนะ คือก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การดัดแปลง adapt มัน adapt ให้มันเพิ่มมูลค่าก็มี บางคนก็ขี้เกียจก็ขายเดิมๆเลยพี่ นี่ ตัวหนึ่ง17 บาท อย่าไปคิดมากนะคะ เมื่อกี้ forever นะ เอวสูง หนูมีงาน deadstock ด้วย เอว27นะ งานใหม่ยังมีป้ายห้อยติดมาเลยอ่ะ นะคะ ไม่รับไม่ได้แล้วกระสอบที่รีวิว ไม่ต้องแย่งกันนะคะ เพราะว่ากระสอบที่รีวิวตัดแค่ลูกเดียว
ตัวนี้รีวาย
รีวายค่ะ รีวายผู้หญิงค่ะ ขาเดฟค่ะ ขาเดฟ เล็กๆ สวยๆ ตัวนี้แก๊ปนะคะ เดี๋ยวขอพี่หมีขยับมาหน่อยค่ะ โอเค นะคะ แก๊ปของผู้หญิงนะคะ จริงๆแล้วผู้ชายก็ใส่ได้ เพราะว่ากระเป๋ามันใหญ่ บานาน่าค่ะ บานาน่า Banana Republic ถ้าภาษาบ้านเราก็กล้วย จบ
ตัวนี้ก็รีวายนะคะ
รีวายอีกแล้ว โอ้ ได้หลายตัวแท้ เยอะเยอะเยอะ คุ้มค่า 17 บาท
นี่ไงลูกมันสองคน มันตามครบแล้ว
โอ้ตัวนี้ขากระบอก ขากระบอกตรง งานสวยเลย เนาะนะคะ กระสอบที่รีวิวพี่ได้ทุกตัวเลยที่ถ่ายอยู่นี้นะคะ พี่เห็นทุกตัวเลย แล้วกระสอบที่รีวิวนะจะไปไวมาก เพราะว่าลูกค้าจะเห็นทุกตัวที่เราถ่ายรีวิว และที่สำคัญกระสอบที่รีวิวเรายังไงพี่อม
ส่งฟรี
จัดส่งฟรี
อะไรนะ
จัดส่งฟรี
อะไรนะ
จัดส่งฟรี
นี่ฟันหน้ากับหลุดเลยนะเนี่ย
ตัวนี้รีวายนะคะ
อ้าวรีวายอีกแล้ว ฮะกระสอบที่รีวิวเราส่งให้ฟรีฟรีฟรีนะคะ
ฟรี
จัดส่ง
ฟรี
จัดส่ง
ฟรี
จัดส่ง
ฟรี
ดังถึงปากซอยยัง American Eagle ค่ะ แจมค่ะ นั่นไงเนี่ยตัวเนี้ย พี่หมีใส่ได้ เห็นไหมสวยตัดกับเสื้อมากเลย <laughs> ตัวนี้งานบอยค่ะ งานบอยยี่ห้อแก๊ปค่ะ อ่ะโชว์ป้ายข้างหลังนิดนึง นะคะ แก๊ป ได้ผ้าบอยด้วยเอวสูงวินเทจ โอเคตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ขอโชว์ป้ายหน่อยค่ะมูจะนับ1 ถึง 800 วิ ให้ลูกค้า แคปป้ายนะคะใครอยากได้ ป้ายนี้ แคปรอไว้เลยนะพี่นั่นแหละค่ะยืนนิ่งๆค่ะ สวดไว้ก่อน
หนึ่งสอง
<laughs> ใครอยากได้ป้ายนี้นะคะพี่รีบแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยเพราะบอกเลยว่าป้ายนี้ราคานี้พี่หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนราคานี้ประชดผัวจริงๆค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ